โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็อยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะไปวิเคราะห์ในคู่ของเบอร์ตันอัลเบี้ยนนะครับพบกับพอร์ตเวลนะครับผมเป็นบอล FA ครับนะครับผมสำหรับค่ำคืนที่ 14 พฤศจิกายนนะครับผมเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับผม ทางเจ้าบ้านนะครับเป็นทางของเบอร์ตันอัลเบี้ยนนะครับทำได้ 5 นัดหลังสุดนะครับ2ประตูนะครับส่วนทีมเยือนนะครับพอร์ตเวลทำได้ 4 ประตูนะครับผมราคาวันนี้เป็นทางของเบอร์ตันอัลเบี้ยนนะครับผมเปิดราคาออกมาต่อที่ปปนะครับผมแล้วก็ราคาสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับผมกดคำนวณไปเลย สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือยังไม่ได้กดไลค์นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับผลการคำนวณคู่เบอร์ตันอัลเบี้ยนนะครับผมพบกับพอร์ตเวลวันนี้นะครับก็จะมีโอกาสสกอร์สูงนะครับผมแค่ 60% เองนะครับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นไปทางต่ำนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมส่วนโอกาสชนะนะครับก็เป็นทางของทีมเยือนนะครับพอร์ตเวลนะครับมีอยู่ 54% นะครับส่วนทีมเจ้าบ้าน เบอร์ตันอัลเบี้ยนมีอยู่ 46% นะครับสำหรับวันนี้นะครับโปรแกรมให้แนะนำไปที่ทีมเยือนนะครับผมพอร์ตเวลนะครับเป็นราคารองปปนะครับผมก็ไปใส่พอร์ตเวลได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบโปรแกรมนะครับผมอยากได้โปรแกรมหรือว่าอยากเข้ามาตามทีเด็ดในกลุ่มนะครับผมเป็นกลุ่มนักวิเคราะห์บอลนะครับมีแต่คนแม่นๆทั้งนั้นเลยนะครับผมใครที่สนใจก็ทักเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับคู่นี้ใครคิดว่าสกอร์จะมีผลออกมาเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันไว้ที่คอมเมนต์เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า